น่ารักของคุณคอฟ เป็นไงบ้าง
Love scene love scene
อ่ะคุณคอป
ก็เป็น love scene ที่มันเป็นถือว่าเป็นครั้งแรกของเราด้วยเนาะที่เราต้องมาถ่ายอะไรกันแบบว่าเกี่ยวกับการ skinship หรือว่าการ love scene เงี้ยคือตอนแรกก็กลัวเหมือนกันกลัวว่าจะเล่นไม่ได้หรือว่าจะถ่ายทอดออกมาได้ไม่ดี แต่ว่าด้วยความสนิทแหละเนาะแล้วก็เหมือนกับว่าก็ รู้จักกันมาประมาณนึงแล้วพอมันถึงเข้าตัวของบทตัวละครปุ๊บอะไรเงี้ยก็สามารถทำมันออกมาได้ตามที่ทุกคนเห็นก็รู้สึกดีใจครับผมก็หวังว่าแฟนๆจะชื่นชอบกันครับ
ชื่นชอบแน่ๆเพราะว่าผมดูเองผมยังแบบอุ๊ยฟินอะ
เฮ้ย คุณจิ้นเหรอ
ผมจิ้นเลย
เฮ้ยคุณลงเรือเหรอ
ลงเรือเลย
เฮ้ย
น่ารักน่ารักมากคู่นี้
ผม เฮ้ย
ตอนแรกคิดไหมคะว่ากระแสในฉากแบบน่ารักน่ารักอย่างนี้จะแบบได้รับความนิยม
ก็ เราเชื่อเรารู้สึกอย่างหนึ่งคือว่า moment ของอาแค่สำหรับคู่คิมคอปในเรื่องอย่างเงี้ยคือคิมคอปอยู่ด้วยกันมา4 ปีเราไม่ได้มี moment หวานๆกันสักเท่าไหร่คือเราจะเป็นเหมือนกับคู่สายฮาเราอยู่ด้วยกันเนาะจริงๆอะอยู่ด้วยกันแบบ SB5 ทั้ง 5 คนเนี่ยเราจะเป็นสายแบบปั่นๆส่งมุกโบบาโบบากันอะไรเงี้ยแล้วเราก็เข้าใจแหละว่าแฟนคลับก็คงรออะไรอย่างงี้มานานมากอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กระแสของเรื่องของความแบบหวานความจิ้นมันแบบว่า มันติดเทรนด์ด้วยอะไรเงี้ยครับ
แต่ในเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่คิมคอปไม่ได้มีแค่มาร์กกับกิจไงครับคือมันก็จะมี
เออ
character อื่นๆที่ถือว่าอาจจะไม่ได้ชอบแบบว่าอ้อนๆหวานๆอาจจะชอบแบบคมเข้มก็มีหมอฮนูไง
หมอนูหมอนู
มีพัดโบกแบบเป็น bad bad มีป๊อกตองมีแบบว่าหลายๆ
พัดโบก ป๊อกตอง
character ที่ทำให้ทุกคนได้เลือกกันเพราะงั้นเนี่ยมันมีความหลากหลายในซีรีส์มากนะครับยังไงก็อยากให้ลองดูรับรองว่ามีสเปคคุณอยู่ในนั้นแหละแน่นอนครับ
อ่า
แต่มีบางคนเขาอินลงฉากจูบในไอจีด้วยนะคะ
อ๋อผมเหรอ ผมลงไว้เป็นสักขีพยานนะว่านี่คือเป็นฉาก
<laughs>
love scene ครั้งแรกกับคอปเตอร์นะครับถึงมันจะเป็นจูบที่2ของเรื่องแต่ว่าก็เป็นการถ่ายของแรกผมก็เลยลงไว้เป็นประวัติศาสตร์ชีวิตตัวเองใน
อ่า ของเรื่องแต่มันคือการถ่ายทำครั้งแรก
IG ครับเพราะว่า IG คงไม่ลบ
โอเคอย่างทางนู้นหลายคนก็ยิ้มหวังให้มีรอยยิ้มเร็วๆเนาะเป็นยังไงบ้าง
<laughs>
ก็ต้องหวังกันต่อไปนะครับผมเพราะว่าของผมมันทุกอย่างมันเป็นปริศนาว่าแบบ
เออ
จะเกิดอะไรขึ้นกับวายุวายุจะไปในทิศทางไหนไงครับต้องดูไปเรื่อยๆต้องติดตามครับผม
คุณ move on เป็นวงกลมเหมือนในเรื่องอ่ะ
มันก็ อยากให้ติดตามอะบอกไม่ได้
เออ
คือถ้าเกิดพูดว่
อาจจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ได้
เออ
าวุ่นวายรักเนี่ยเส้นเรื่องของวายุเนี่ยมีความวุ่นวายรักสูงมาก
สูงมาก
มันวุ่นวายจริงๆครับ
วุ่นวาย
อยากให้ลองดู
ขนาดผมเองเล่นเองยังรู้สึกวุ่นวายเลย
อืม
วุ่นวายเลยได้ค่ะหลายคนแซวเรื่อง moment จีบกันผ่านทวิตเตอร์
อ๋อจริงๆแล้ว คนอาจจะไม่ค่อยสังเกตครับผมก็แซวกันเป็นตลกออกมาอย่างนี้อยู่แล้วครับผม
เก่งแต่เก่งในโซเชียล
ใช่ไหมคะ
ปากแข็งนะ
มือหอม
มาแข่งเก่งในโซเชียล
ปากแข็ง
มือหอมไหมคะ
อะไรนะฮะ
มือหอมไหมคะ
เอามือหอมอยู่ครับวันนั้นเขาฉีดน้ำหอมมาครับมือหอม
<laughs> ไปเรื่อย
ปล่อยเพลงมาล่าสุดสองคน
อ๋อ ก็ปล่อยเพลง จริงๆ ไม่ได้มีแค่เพลงเรา จริงๆ แล้วซีรีส์เรื่องนี้มีเพลงประกอบทั้งหมด 4 เพลงนะผมก็เปิดหัวด้วยเพลงของ It's Banky
ครับ
รักโดยไม่มีเหตุผล แล้วก็ปิดท้ายซีรีส์ด้วยเพลงของต่างชื่อว่า
เดินต่างเดินต่าง
ชื่อเพลงอะไรนะ
ยังเหลืออยู่ไหม
ยังเหลืออยู่ไหมยังเหลืออยู่ไหม แล้วก็เป็นเพลงที่ประกอบเขาเรียกว่า
ฉากเนาะ
ฉากที่มันเศร้าเนี่ยก็จะเป็นเพลงของบาสนะผมก็คือชื่อเพลงว่าดีๆอยู่
ดีๆอยู่
ส่วนถ้าเป็นแบบ moment หวานๆก็จะเป็นของเราสองคนก็รักโดย รักไม่มีนิยามเออ
ได้
มันรักเยอะ
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราขึ้นโชว์ด้วยเนาะทุกๆเพลงเลยที่เป็นเพลงประกอบซีรีส์เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะโชว์วันนี้
ใช่ใช่
เป็นไงบ้างคะ
ด้วยครับ
feedback เห็นว่าแต่ละเพลงดีมาก
อุ้ยเอาเพลงนั้นก่อนอ่ะเราชอบเพลงนั้นมาก
ดีๆอยู่อะครับ ก็เป็น ตัวผมมาตั้งใจทำเป็นแนว 90 นะผม แล้วก็เพราะแม่ผมมีแต่แฟนคลับแม่ๆนะครับ ผมก็เลยแบบอยากให้มีกลิ่นอายของ 90 ด้วย แล้วก็
อ่า
ฟังง่ายครับผม แล้วก็เป็นเพลงที่ความหมายดีมากๆ ก็ต้องขอบคุณพี่เอกซีซั่น5นะครับผมที่
มาก
ทำเพลงนี้ออกมาให้แม่ๆผมชื่นใจนะครับ ผมยังไงก็ฝากไปฟังด้วยนะครับ ดีๆอยู่นะครับ
อ่า
ๆค่ะอย่างโลกใบเดียวเป็นไงบ้างคะ
<laughs> โลกใบเดียวเอ้ยโลกใบเดียวเป็นไงอะ
เพลง นี้ปังสุด
ผมชอบเพลงนี้มาก
คือน้องๆบอกชอบตลอดครับแต่จริงๆแล้วผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็น Official MV อะไรขนาดนั้นนะครับเราทำในงานแฟนมีตของเราแล้วเราก็ปล่อยมาเฉยๆครับเพราะว่าในแฟนมีตเนี่ยก็ทุกคนได้ดูแล้วเราก็เลยปล่อยให้คนข้างนอกดูเล็กๆน้อยๆไม่ได้คิดว่าจะโปรโมทอะไรมันเป็นความสนองนี้ความต้องการผมอะผมอยากลองเล่นอะไรแปลกๆดูแค่นั้นเองใช่ครับผม
น่ารักน่ารักนะ แต่ผมชอบ
แต่คน
ใช่
นางเอกนางเอกวีนะ
ก็ชอบผู้หญิงใน MV เรานะคะ
อะไรนะ
คนชอบผ่านผู้หญิงใน MV
ก็ด้วยความคอนเซปต์เพลงโลกใบเดียวครับก็เลยเล่นคนเดียวทุก character เลยเป็นตลกตลกครับอย่าไปคิดมากครับดูผ่านก็พอครับเพลงนี้ ครับ
จ้าเปียพีเตอร์เหรอคะวันนี้เห็นปล่อยเพลง
อ๋อ ก็วันนี้เพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ครับผมกับทางค่ายพร้อมบวกครับผมก็ได้มีโอกาสไป featuring กับนายนากับนินิวก็ชื่อเพลงว่ารักในวัยเรียนนะครับผมก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเพลงแบบว่ากวนๆจีบสาวในวัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เหมือนกับว่าเหมือนแกล้งเขาอะเหมือนกับว่าบอกว่าผู้ใหญ่เขาบอกว่าไม่ควรมีรักในวัยเรียนแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรเวลาเรียนไม่ต้องมารักกันแต่มารักกันตอนพักเที่ยงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น feel อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นใน TikTok นะ
ไปเล่นไปเล่นไปเล่นนะ
โอเคสุดท้ายถามถึง fan meeting ค่ะเห็นว่าของพี่ๆประสบความสำเร็จมากๆเลย
ก็ดีใจครับที่แฟนๆยังอยากจะมาเจอกันอยู่แล้วก็เนี่ยครับได้น้องๆเนี่ยครับมาช่วยกันทำคอนเสิร์ตสนุกๆให้ได้ร้องเพลงเต้นกันทั้งฮอลเลยก็มีความสุขครับเห็นแฟนๆมีช่วงนี้บรรยากาศมันตึงเครียดเนาะแล้วเราได้มาปลดปล่อยที่แฟนมีตนี้เราก็ถือว่ามีความสุขครับทุกคนแต่งชุดนักเรียนกันมาอย่างเงี้ยน่ารักมากๆเลย
ใช่ใช่
ได้